สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมในห้องส่งนะครับ เคยมีคนบอกว่าครูปานทำไมสอนแต่วาดรูปให้เหมือนตัวเองล่ะ อันนี้น่าสนใจ เพราะมีคนบอกว่าเนี่ยทำไมสอนแล้วแบบ ให้วาดรูปตามครูปานนะหรืออะไรเงี้ย ซึ่งเราก็คิดว่า แล้วถ้าเราไม่สอนให้วาดเหมือนเราจะทำยังไงอะแต่จริงๆแล้วครูปานจะบอกว่าการสอนวาดให้เหมือน ก็มีประโยชน์เหมือนกัน ทำไมเหรอครับ มันมีเหตุผลนะ สมมุติว่าถ้าคุณไปเรียนร้องเพลง หรือเรียนเล่นดนตรี ถ้าครูบอกว่า ให้ไปแต่งเพลงมาเองเพื่อจะร้อง หรือ ให้ไปเอาเปียโนมาแล้วก็มาตั้ง แล้วก็ไปซื้อหนังสือมาแล้วก็ฝึกตามคอร์ด คุณทำได้ไหม ทำไม่ได้ บอกได้เลยว่าคนที่ไม่เคยวาดรูปทำไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นทำไมถึงต้องวาดตาม การวาดตามก็คือ ครูจะสามารถสอนได้ว่าเส้นเป็นแบบนี้ 1 2 3 4 นะ เขียนโค้งมันแบบนี้ ร้องเพลงเวลาร้องเพลงผิดคีย์ครูก็ต้องตบให้ว่า ต้องสูงกว่านี้ คีย์ต้องต่ำมากกว่านี้ เห็นไหมครับ จังหวะเป็นแบบนี้ ร้องลากเสียงยาวไปกว่านี้แล้วมันจะเพราะขึ้น มันเป็นอย่างนี้ เหมือนกันเลยวาดรูปก็เหมือนกัน เพราะมันเป็นสิ่งที่ ใช้เวลาในการวาด เป็นการใช้ skill อย่าง ขั้นสูงเลยครับ วันนี้เราจะมาสนุกกันโดยการที่ไม่ต้องวาดตามและ ไม่ต้องวาดตาม แต่ ก็ยังครูปานก็ยังไกด์ให้อยู่ดี ทำไงรู้ไหมครับ วันนี้เราจะมาสอนวาด character นะสอนวาด character เพื่อ ให้คุณไปคิดกันต่อว่าคุณจะวาด สไตล์ตัวเอง คุณจะวาดเป็นยังไง เริ่มต้นเลยวิธีการคิดนะครับ เริ่มต้นด้วยการเขียนวงกลมอย่างนี้ก่อน เขียนเป็นรูปหน้า เอามาดูใกล้ๆครับ เขียนอย่างนี้ไว้ก่อนเลย เห็นไหม อันนี้ครูปานจะสอนการออกแบบหน้านะครับ ให้เป็นรูปหน้า หรืออันนี้สมมุติ เขียนกลมอันนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วเขียน ฟอร์มหน้าใหม่ที่มันเป็นแบบ เหลี่ยมกว่าเดิมไหม เป็นแบบเหลี่ยมบ้าง เขียนกลมบ้าง รูปหัวใจ เป็นรูปหัวใจ ทีนี้พอเราได้ฟอร์มแล้วใช่ไหมครับนี่คือฟอร์มหน้านะครับเราจะจุด ตา แค่เขียนตานะครับให้มันต่างจากคนอื่นอ่ะเราเริ่มจากจุดจมูกก่อน แล้วเราก็คิดฟอร์มที่มันไม่เหมือนคนอื่น จุดจมูกก่อน จมูกของครูปานเนี่ย สัดส่วนเนี่ยจะลงมาต่ำมากนะครับเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่า เวลาจมูกลงมาต่ำอ่ะมันจะเหมือนเด็ก คือหน้าผากมันจะสูงสูงพอหน้าผากสูงสูงเนี่ยมันทำให้เหมือน กะโหลกของเด็กทารกนะครับ ทีนี้เขียนตา เราอาจจะเขียนตาเป็นจุดเฉยๆ จุดเฉยๆอ่ะสมมุติถ้าอยู่อยากเขียนจุดเฉยๆแบบนี้ จุดชิดๆกันแบบนี้ก็ได้ เห็นไหม เริ่มเป็นหมีแพนด้าขึ้นมานิดนึง แล้วก็เขียนปากนิดเดียวแค่นี้ นี่ก็เป็น character อีกหนึ่งอันแล้วทีนี้เติมผมลงไป ปึ๊บน่ารักเห็นไหม นี่ นี่เราก็ได้หนึ่ง character มาแล้วดูเออเล็กน้อยเนาะ น่าเอ็นดูดีน่ารักดีอ่ะ เห็นไหม แล้วเราก็เติมหูเติมต่างหูให้นิดนึงเห็นไหมครับ อ่ะ คนที่สอง เราก็จะเปลี่ยนตามานิดนึงอ่ะสมมติอันนี้ใช่ไหมอันนี้ตาเล็กมากใช่ไหมตาเล็กมากและชิดแล้วไปกองอยู่ด้วยกันใช่ไหม คนที่สองเราอาจจะแบบ อ่ะตาโตสุดๆไปเลยเห็นเป็นเขียนเป็นครึ่งวงกลมมาอย่างนี้เลย เขียนเป็นครึ่งวงกลมมาอย่างนี้เลย
เหมือนเอเลี่ยน
เห็นเป็นครึ่งวงกลม แล้วเสร็จแล้วก็ นี่เลย เห็นไหมครับ ปึ๊บตรงนี้ แล้วก็ถมทีเนี้ยถมสีไป ลองวาดเลยครับมันจะได้ไม่เหมือนคนอื่น คิดตาของเราไป คิดตำแหน่งของตาของเราด้วยนะปิกัสโซเขาวาดปากไปทางจมูกไปทางตาไปทางเขายังดังได้เลย นี่เห็นไหมครับ มาแล้วเสร็จแล้วก็ขนตาซะแบบนี่ เห็นไหม ขนตาล่างด้วยเห็นไหม นี่ แล้วก็ปาก เปรี้ยวไหมล่ะ นี่มาแล้วเสร็จแล้ว
ไม่ผมเหมือนแมลงเลยอะ
ผม ฟืบ เห็นไหมนี่เขียนผมอ่ะ จุกผมไปตรงนู้นอีกเห็นไหมเป็นสาวเปรี้ยวขึ้นมาทันที เนี่ยอันนี้แค่หน้านะครับเฉพาะหน้านะ เดี๋ยวเรามาเขียนตัวกันอีกทีนึงนะ เสร็จแล้วหน้าที่สอง พอหน้าที่สาม หน้าที่สามทำไงดีขอเป็นตาหยีใช่ไหมได้เลยเป็นสาวหมวยนะนี่เห็นไหมครับ
ตาหยีแต่ขนตายาวนะ อืม
นี่แค่เส้นแค่นี้สมมุติว่าเราเขียนไปเรื่อยๆนะ ทุกรูปของเราเป็นแบบนี้นะคนก็จะจำได้แล้วว่าเนี่ย นี่คือสไตล์ของเรา แต่คุณจะต้อง keep character อันนี้เอาไว้นะครับ นี่เห็นไหมขนตายาวฟึบ
พี่เปิ้ลบอกว่าให้วาดเปิ้ลบ้าง
มาแล้วนี่พี่เปิ้ล นี่เห็นไหม
อ๋อ
แล้วก็สาวหมวยเนี่ยส่วนใหญ่ปากจะสวย ปากจะโตเจออย่างนี้ครับ นี่ไงปากจะเจอมาอย่างนี้นี่
ไม่ขำอ่ะ
ปากเจอนี่ไง นี่อาหมวยนะอาหมวย เสร็จแล้ว เราก็จะทำผมอาหมวยเป็นแบบ ผมเป็นยังไงอะอาหมวยก็ต้อง
ถักเปีย
ผม ปักถักเปียเหรอ ผมหน้าม้าดีกว่าเราชอบอาหมวยผมหน้าม้าเห็นไหมครับ หน้าม้าก็ขีดลงมาจากจุดเดียวกันตรงกลางกระหม่อมนะครับ ปึ๊บลงมาให้โค้งตามแนวหัวเนี่ยนะ แล้วเสร็จแล้วตรงนี้ก็ นี่ ทำผมแบบ
หมวยนี่ค่ะ
มัดตรงข้างๆก็ได้เห็นไหม เห็นไหมเป็นเด็กเลยอ่ะต่อไปหน้าเหลี่ยม ใครคิดว่าหน้าเหลี่ยมจะทำให้ดูเป็น character ไม่ได้ก็ลองมาดูนะครับอ่ะสมมติตาอยู่ข้างบน ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย นี่เห็นไหม มันต้องไม่เหมือนกันครับหน้าเหลี่ยมแต่สวยจัดเลยเป็นไงอ่ะ
บีทบอกว่า
งานยากละ
ใครหิวข้าวสั่งชับบี้ได้นะครับ
<laughs> ขายของเหงาใช่ไหมบีท
อ่ะอ่ะ
ช่วยเขาหน่อยนะครับเนี่ยคุณเชฟบีทของเราเนี่ย
อันนี้ค่ะ ชับบี้พาพายา
เห็นไหมเนี่ยก็ ใส่ character เข้าไปอันนี้ก็ได้เนี่ย เห็นไหม ตาเป็นแบบนี้ก็มีแบบนี้ก็ได้เนี่ย ชั้นตาแบบ มีชั้นตานิดๆพอแล้ว แล้วก็เสร็จแล้วก็ทำผมใช่ไหม เติมผมเข้ามา เห็นไหม หน้าเหลี่ยมก็ทำได้เห็นไหมครับ
คุณขวัญตาบอกชอบสาวหมวยมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับทีนี้ ตาเป็นแบบอินเดียก็แล้วกัน
ฮะ เป็นยังไงอ่ะ
นี่ไงก็ตาชั้นตาเยอะๆชั้นตาเยอะๆโตๆตาโตๆสาวแขกสาวแขกเห็นไหมครับ นี่ ขนตาแบบฟุ่มเฟือยมาก ปึ๊บ ใครจะจุดตาแบบเบิ่งๆแบบนี้ก็ได้นะครับเห็นไหม
น่ากลัวจัง
นี่ เห็นไหม เขาเรียกว่าสวยสะพรึง สะพรึงไปถึง นี่ นี่ไง มันก็คิดไปได้ครับหลายๆอย่างเห็นไหม เนี่ยเติมผมเข้าไปอีก เนี่ยเป็นแขกไหมล่ะ
โอ้
Music ลดความน่ากลัวลงหน่อย นะ อันนี้คือตาแบบแขก ลามลงมาข้างล่างหน่อยนึง แล้วค่อยไปเติมเส้นผมกันเองนะครับ
มีคนบอกว่าทำงานด้วยดูด้วยค่ะไว้ลงมือคืนนี้แล้วส่งการบ้านถึงตี 1เหมือนเดิม
ดีมาก ขอบคุณครับ เห็นไหมเนี่ย ขนาดผมเนี่ยเราก็ยังต้องออกแบบเลยครับ นี่ ให้มันไปทางเดียวกันกับผมข้างบนกับเปียไอ้กับอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัดข้างล่างเนี่ย มันก็จะเป็นทางเดียวกันเห็นไหมเป็นอินเดียแล้วทันทีทีนี้หน้าเหลี่ยมเป็นอะไรได้อีก ตาตาจุดใครคิดว่าคิดไม่ออกว่าจะทำตายังไงก็ทำตาจุดเฉยๆนะครับ นี่ ตาจุดกลมๆเฉยๆแค่นี้ก็น่ารักแล้ว จริงๆการวางตาเนี่ยสัตว์ เขาเรียกว่าอะไรอะ composition ในการวางเนี่ยสำคัญนะครับ ถ้าเราวางตาห่างมันจะ ห่างจากเนี่ยมันจะน่ารักขึ้นนะ มันจะดูเป็นเด็ก จมูกตรงนี้ เห็นไหม ยิ้มนิดนึงปากแค่นี้ก็พอ ก็ได้เหมือนกัน ปึ๊บ ปึ๊บตรงนี้นะครับ อ่ะผมเป็นไง ผมเราก็ ถ้าอยากให้เป็นเด็กหน่อยเราก็ ถักเปียนิดนึงทางนี้ วิธีการวาดถักเปียทำไงรู้ไหมครับเขียนทรงเหมือนใบไม้เนี่ย แล้วก็ซ้อนกันไปเรื่อยๆแบบนี้ นี่ทรงเหมือนใบไม้แบบนี้ ปึ๊บนี่ได้เปียแล้ว แล้ว ปลายตรงนี้ก็ นี่เห็นไหม ทางนี้ฟืบมานี่เห็นไหมครับ แล้วก็ทำเหมือนใบไม้ทำทรงเหมือนใบไม้ จะเรียกว่าอะไรอ่ะสามเหลี่ยมก็ไม่สามเหลี่ยม วงรีก็ไม่วงรี วาดฟอร์มใบไม้ครับแล้วก็ให้มันซ้อนกันไปแบบนี้ให้มันเรียงกันแบบนี้ ปึ๊บ พอวาด ตากลมๆแค่นี้ก็น่ารักแหละ ทีนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือก วาดแบบไหนวาดหน้าตาเขาเป็นแบบไหนเพื่อให้ได้เป็นสไตล์เรา นะครับหรือบางคนก็อาจจะแบบฉันชอบวาดตามากฉันจะวาดตาแบบ ใหญ่ๆเนี่ย ครูปานเป็นคนชอบวาดตามากจะวาด สมมติวาดแค่ตาปุ๊บ คนอะไรทั้งหน้ามีแต่ตา เห็นไหมก็ดูเป็นเอเลี่ยนเลย นะครับ เนี่ยลองนั่งคิด character ของตัวเองนะว่าตาจะหน้าเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย ทั้งหน้ามีแต่ตาเลยเห็นไหม มันก็ทำได้ครับ เพราะว่าศิลปะไม่มีอะไรผิด วาดไปเลยเห็นไหม ปึ๊บนี่ไง ทำให้ผมสั้นปึ๊บนี่ น่ารักเลยอ่ะขอดูหน่อยอันนั้น เดี๋ยวนะสาวจริงๆสาวอาหรับก็เหมือนสาวแขกนะจริงหน้าเขาไม่ค่อยกลมอ่ะส่วนมากหน้ากลมจะเป็นแบบ หน้ากลมจะเป็นเอเชียนมากกว่า
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เอาเป็นนี้แล้วกัน
หน้ากลมแต่กดอ้วน
หน้าอยู่ตรงนี้แล้วกัน สาวอาหรับจะต้องจะคิ้วแบบคิ้วเข้ม นี่
นีโม่มาดูด้วย
ชั้นตาชั้นตาชัดๆเลยครับ นี่ห้ามอู้ห้ามอู้ เห็นไหมครับสาวอาหรับ
ปากแบบ
สาวอาหรับจะแบบ
เจาะจมูก
ตาคมนะ แล้วก็ปากใหญ่
อืม
นี่ เหมือนแล้วเนี่ย คิ้วเข้มนี่ ใครจะเติมดอกไม้อะไรใส่เข้าไปเลยนะครับ ดอกไม้เราก็ create เป็นดอกไม้ของเราได้นะ เนี่ยใครจะ กรีดไม่เท่ากันอะไรอะไรก็แล้วแต่เราเลย นี่นะครับ อ่ะ อันนี้สาวอาหรับ อันนี้ทรงกลมเป็นแบบว่า ชาวญี่ปุ่น ตาชี้อ่ะสมมุติใครจะวาดตาชี้ขึ้น นี่ตาชี้ขึ้น เอาปากสมมติปากมันจะไม่จำเป็นต้องเป็นฟอร์มนี้ก็ได้อะ ปากเราก็เป็นฟอร์มแบบ
อ้าวผมมาครูปาน
ฟอร์มกลม ฟอร์มกลมก็ได้อะ เนี่ย นี่ใครจะวาดปากแบบนี้ก็ได้ แค่นี้ก็เป็นปลาทองได้แล้ว นี่เห็นไหมปึ๊บตามานี่
อืมปลาทองจริง
นี่ นี่ เห็นไหมครับวาดได้เรื่องหลายอย่างเนี่ย ปึ๊บ แล้วเสร็จแล้วอ่ะผมเป็นยังไง ผมมานี่ มาเตอร์แล้วกันมาเตอร์ มาเตอร์ไม่เท่ากัน นี่เรียบร้อยเห็นไหม นี่ก็เป็นสาวหมวยอีกสไตล์หนึ่ง
ครูปานวาดผู้ชายด้วยได้ไหมคะ
ผู้ชายเหรอผู้ชายได้ ผู้ชายก็เหมือนกันนะใช้ไอ้นี่เหมือนกัน เดี๋ยวจะวาดให้ดูอีกแผ่นแล้วกัน หรือวาดนี้ก็ได้ผู้ชาย ข้างล่างก็ได้ นะ จมูกนิดนึง อ่ะผมเป็นไงผมยาวก็ได้ ผมเป็นนางงามก็ได้อ่ะ ปึ๊บ นะ นี่
อืม โซมาบอกว่า request ของผู้ชาย Asian มีเขาแบบมิกค่ะ
เออ นี่เห็นไหม ก็ได้เป็นอีกสไตล์หนึ่งแล้วสมมติ มาอันนี้ นะ ผู้ชายนะเดี๋ยวขอวาดผู้ชายหน่อยหนึ่ง ผมเป็นผู้ชายก็ได้ ทรงผมมาก่อนเลย เหมือนกันเลยครับจุดจมูกก่อน ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยมีความต่างกันตรงไหนรู้ไหมครับ สมมติตาครูปานวาดแบบนี้นะ ตาเป็นเอเชียนก็ต้องเป็นแบบ almond shape หน่อย ปึ๊บมางี้ผู้ชายจะต้องมีคิ้วครับ คิ้วหนากว่าผู้หญิงครับ ปากขอเป็นแบบ ยิ้มนิดๆสามเหลี่ยมเห็นไหม ตรงแหลมของสามเหลี่ยมอยู่ข้างล่าง แล้วก็มีหนวดนิดๆ มีหนวดมีเครานี่เป็นผู้ชายแล้ว ทีนี้เวลาจะวาดตัวของผู้ชายอ่ะ คอต้องใหญ่ครับ ไม่เหมือนผู้หญิงนะครับ คอใหญ่ปั๊บกลายเป็นผู้ชายทันที เห็นไหม หรือจะเป็นตากลมเฉยๆนะ
ดูคิ้ว
เวลาตากลมเห็นไหมว่าครูปาน ระบายอ่ะครูปานจะเหลือขาวๆไว้เพื่อให้มันเป็นประกายตาหน่อยนึงนะครับ ปึ๊บ นี่ แค่นี้ก็ได้เป็นเด็กผู้ชายละหน้าเหมือนลิงเล็กน้อย ปึ๊บ นี่ ใส่เสื้อคอกลม เห็นไหมครับแค่นี้ เบสิกมันคือเราสามารถวาดฟอร์มไว้ก่อน เราวาดฟอร์มที่เราชอบไว้ก่อนจะเป็นทรงกลมทรงเหลี่ยมเป็นทรงหน้ารูปหัวใจอย่างเงี้ยครับแล้วเราค่อยมาเติมรายละเอียดของตาของจมูกของปากของทรงผมทีหลัง นะ แล้วเราจะมาคิดเติมอ่ะสมมติอันนี้ เติมนกไปหนึ่งตัวอย่างเงี้ยครับ นี่ก็ได้แหละ เพิ่มความน่ารักให้รูปเราแหละ หรือใครจะเติมแบบแมงปอเข้าไปอย่างเงี้ยครับ เฮ้ยแมงปอวาดไงวะ แมงปออย่างนี้นะครับที่เป็นแมงปอแล้ว เห็นไหม ติดดอกไม้เข้าไป เห็นไหม คิดขึ้นมาเองได้เลยครับ นี่ เสร็จแล้วค่อยมาเติม ใครอยากใส่สีอยากเติมแก้มสีชมพูเข้าไป สมมุติเป็นขาวดำอย่างนี้นะ เป็นรูปขาวดำแล้วเติมอีกหนึ่งสีเข้าไปแล้วสวยเลย นี่ เติมแก้มชมพู เวลาเติมแก้มชมพูทำไง ตรงไหนที่มันทำกลมๆนะครับ ตรงไหนที่มันเข้มก็กดดินสอลงไป แล้วก็ตรงไหนที่มันต้องการให้มันเลือนๆก็ เบาๆมือนะ ค่อยๆเบาๆมือ แล้วมันก็จะค่อยๆเลือนไปเอง เห็นไหม เนี่ย ตรงนี้นี่แก้มต่ำมาก ปึ๊บ นี่ครับ มือเบาๆนะ เห็นไหมแค่นี้ก็สวยแล้ว น่ารักแล้วเนี่ยอ่ะ เห็นไหม ให้ไปฝึกนะครับ คิดว่า เอ๊ะ หน้าตาเราจะเป็นยังไง เอาทีนี้